อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูกอนิตะในรายวิชาสังคมศึกษาค่ะ วันนี้คุณครู จะพานักเรียน ไปซื้อของกันนะคะ ในในไหนเอ่ยนักเรียนถ้าคุณครูบอกนักเรียนรู้กันทุกคนแล้วก็นักเรียนส่วนใหญ่ส่วนมากทุกคนเลยนะคะเกือบทุกคนเลยจะไปที่นั่นกันใช่ไหมคะจะไปซื้อกันที่นั่นก็คือใน เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเอง คุณครูจะไปซื้อของนี้นี้นะคะ แล้วก็ดูซิว่าคุณครูจะซื้อของอย่างไรนะคะ โอเคไหมคะ ก่อนจะไปซื้อของ ต้องเตรียมนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิด ครูจะต้องใส่ผ้าปิดหน้าหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวคุณครูเองและก็คนรอบข้างคุณครูนะคะ ปิดหน้านะคะ โอเค พร้อมแล้วไปกันเลย นี่ไงเจอแล้วเซเว่นที่คุณครูจะไปนะคะ นักเรียนติดตามมาเลยค่ะ นี่อย่างแรกที่คุณครูทำก็คือล้างมือให้สะอาดนะคะ
อย่างแรกคุณครูต้องเข้ามานะคะ
ใส่น้ำยาล้างมือด้วยนะคะ
ล้างมือนะ
เออล้างให้สะอาดป้องกันโควิดนะคะโอเคทีนี้คุณครูเข้าไปแล้วคุณครูหยิบอะไรคุณครูหยิบอ่านมนมไมโลทำไมคุณครูถึงหยิบนมไมโลเอ่ย
ใส่น้ำยา
เพราะนมไมโลมีประโยชน์ต่อร่างกายเรานั่นเองนมอ่านี่คุณครูก็เลือกนมหน้ามากินนะเพราะว่านมมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราใช่ไหมคะโอ้ ทำให้เราแข็งแรงร่างกายแข็งแรงอ่ะดูมีสินค้ามีมากมายให้เราเลือกนะเราต้องเลือกดีๆนะคะนักเรียนขาเลือกสินค้าที่มีประโยชน์นะต่อร่างกายของเราทำให้เรากินแล้วมีสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นโรคไม่เป็นภัยนะคะเรียนแล้วฉลาดนะคะอ่าแล้วก็อีกอย่างนะศาสนาของเรานะสิ่งสำคัญที่เราต้องเลือกเราเป็นคนนับถือศาสนาอิสลามใช่ไหมคุณครูเลือกสิ่งที่มีฮาลาลอยู่บน สินค้านะคะ สินค้าชิ้นไหนที่ไม่มีฮาลาลคุณครูก็จะไม่รับประทานนะคะอ่าดูสิมาม่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์กับเราไหมถ้าไม่มีประโยชน์อ่าเราก็ไม่ควรเลือกซื้อกินบ่อยๆนะคะอ่าแต่ถ้าเราจะกินเรากินได้แต่ว่าสัปดาห์ละครั้งหรือนานๆครั้งนะคะกิน ต้มน้ำใส่ผักให้เรียบร้อยใส่เนื้อสัตว์ใส่อะไรให้ครบห้าหมู่นะคะอ่าแล้วก็กินได้อ่านี่ดูสิคุณครูเลือกสิ่งที่มีฮาลาลเป็นอันดับแรกก่อนนะคะนักเรียนคะจำไว้นะคะเรานับถือศาสนาอิสลามนะคะที่สิ่งนี้มีไหมข้าวต้มเนี่ยข้าวต้มนี้นะไม่มีฮาลาลอ่าไม่ต้องเลือกก่อนนะคะไม่ควรเลือกก่อนนะคะเลือกในสิ่งที่มีฮาลาลก่อนนะคะลูกอ่านักเรียนคะเครื่องหมายฮาลาลอ่าง่ายมากอ่าในทุกชิ้นของสินค้าถ้ามีเครื่องหมายฮาลาลเราหยิบมากินได้เลยเราหยิบมาซื้อได้เลยนะสินค้านะแต่ว่าเราต้องดูด้วยสินค้าชิ้นนั้นมีประโยชน์ไหม ถ้ามีฮาลาลถ้าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องกินอ่าแต่ถ้ามีฮาลาลแล้วมีประโยชน์เอามากินได้เลยเอามาซื้อได้เลยนะคะนี่มาม่าทุกยี่ห้อหลายยี่ห้อมากๆที่ขายอยู่ในเซเว่น ครูเห็นนักเรียนหยิบ หยิบซื้อมากิน โดยที่ว่าแบบไม่ได้ดูฮาลาลเลยนะคะเราต้องดูแลร่างกายของเราสุขภาพของเราตั้งแต่เล็กๆนะคะโตขึ้นจะได้เป็น คนที่ร่างกายแข็งแรงสสุขภาพ สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ฉลาดด้วยนะคะ คนมุสลิมนะคะเลือกสิ่งของที่มีฮาลาลนะคะทำไมนะหรือคะเพราะว่าเป็นสิ่งปกป้องเราเบื้องต้นนะคะนะคะลูกนะคะคุณครูสอนง่ายๆก่อนเลยเราเป็นมุสลิมเลือกสินค้าที่มีฮาลาลมาม่ากินบ่อยๆไม่ดีต่อสุขภาพนะคะอันนี้มาม่าเสดะก็กินได้แต่ว่าอย่ากินบ่อยนะคะนานๆครั้งสัปดาห์ละครั้งหรือว่าแต่สัปดาห์ละสองครั้งหรือว่านานๆครั้งนะคะกินแล้วก็ต้องกินให้ครบห้าหมู่นะคะใส่น้ำใส่ผักใส่เนื้อให้สมบูรณ์น่ะโจ๊กนี่โจ๊กนี่ยี่ห้อมาม่าทำไมอ่ะยี่ห้อมาม่านี่ไม่มีฮาลาลเนี่ยเนี่ยไม่มีฮาลาลคุณครูเห็นบ่อยมากนักเรียนไปเซเว่นแล้วก็นักเรียน เปิดฝาแล้วก็ไปใส่น้ำร้อนอ่าแล้วก็ ไอ้คุณครูก็ปวดหัวนะคะไม่รู้จะพูดยังไงนะคะแต่ไม่ใช่ว่านักเออนะมุสลิมทุกคนนะคนที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นด่านแรกในการป้องกันตัวเรานะคะนะคะลูกค้าลูกค้าเรายังจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เราต้องรู้เรื่องแบบนี้นะคะอ่านี่ดูสิ สิ่งนี้มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ทุกอย่างเลยนะคะที่อยู่ในชั้นนี่คือนมนะคะนมที่กินแล้วดีต่อสุขภาพของเรานะคะนักเรียนค่ะมีน้ำดื่มน้ำดื่มยี่ห้อเยอะแยะเลยเราก็ต้องเลือกด้วยนะคะน้ำนี่ได้ไหมอันนี้น้ำอันนี้น้ำอะไรอัดลมอัดลมน้ำอัดลมกินแล้วซ่าอร่อยแต่ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายของเราไหมคะลูกอ่ามันมีประโยชน์อ่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์นะอ่านานๆจริงๆนิดๆหน่อยๆแต่ว่ากินน้อยเป็นประจำมันทำให้ร่างกายเราอ้วนนะมีเบาหวานนะอ่าลูกมีฮาลาลแต่ว่ามีประโยชน์ไหมอ๋อไม่ค่อยมีประโยชน์นะเออกินนานๆครั้งนิดๆหน่อยๆนะเอออันนี้น้ำน้ำน้ำวิตามินมีเยอะแยะให้เราเลือกกินที่มีประโยชน์เยอะแยะเลยแต่น้ำก็ต้องเลือกสิ่งที่มีฮาลาลก่อนอันดับแรกนะคะเออเป็นด่านแรกของเรานะคะคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะลูกนะคะง่ายๆเลยดูนะคะดูเครื่องหมายที่สินค้านั้นๆนะคะลูกนะคะนักเรียนค่ะนักเรียนของคุณครูนะคะเป็นนักเรียนที่ฉลาดที่ดีนะคะจะต้องเลือกอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็มีฮาลาลนะคะมีฮาลาลก่อนอันดับแรกแล้วก็มาดูว่ามีประโยชน์ไหมนะน้ำก็เหมือนกันดูน้ำเปล่าก็ยังติดฮาลาลเลยเพราะเรามุสลิมจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเลือกสินค้าที่มีฮาลาลมาบริโภคมากินเองนะคะอันนี้ขนมปังเนี่ยเนี่ย
ขอถ่ายวิดีโอนิดนึงนะ
คุณครูขอพี่เขามาถ่ายทำวิดีโอ
ไว้สอนเด็กนะไว้สอนเด็ก
ว่าจะให้นักเรียนของเรา
เดี๋ยวไว้สอนเด็กนะ
ดูขนมปังนะขนม บางอันก็มีฮาลาลแล้วก็บางอันก็ไม่มีฮาลาลนี่คือเครื่องหมายฮาลาลนะคะเครื่องหมายฮาลาลนะคะ
นักเรียนของคุณครูคะ หลังจากนี้นักเรียนก็สามารถที่จะ เป็นคนที่ฉลาดเลือกในการซื้อสินค้านะคะ อย่าลืมเครื่องหมายฮาลาลแล้วก็เครื่องหมายอย.กำกับอยู่ที่สินค้าที่เราเลือกซื้อมารับประทานหรือมาดื่มกินนะคะ โอเคไหมคะ แล้วก็สิ่งสำคัญด้วยในนั้นก็คือทั้งหมดนั้นก็คือของของสิ่งนั้นก็ต้องมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ กินแล้วทำให้ร่างกายเราสุขภาพดี ไม่เป็นโรคเป็นภัยนะคะอืมอะไรที่ว่ากินแล้วมีผงชูรสมากๆ หรืออาหารเค็มจัดอะไรอย่างนี้รสจัดๆ ก็พยายามเลี่ยงเลี่ยงไว้นะคะ นักเรียนเพื่อสุขภาพที่ดีของนักเรียนนะคะเอาวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คุณครูขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รักนักเรียนทุกคนนะคะ บ๊ายบาย